ไป พีนับโฟ อย่าให้มันยึดชายฝั่งได้ จากทางทิศลมแล้วน่าจะประมาณสามสอง มันเสร็จผมโอเคต่อมายิงไอ้พวกศัตรูที่มันกำลังจะขึ้นฝั่งของพวกเรา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอ่ะเสร็จตัวเองไอ้โก้เอาล่ะต่อมาถึงเวลาที่ฉันจะเป็น Winter Soldier แล้วไปเลยฟิว เกาะเชือกไป ไป โอ้โหตัวเราแม่งเปิดโปรชัดๆเข้ามาดิเว้ย Winter Soldier มาแล้ว
แอะเอาโดนหนามปักเสียบตายบักโง่เอ้ย
เอาล่ะถึงเวลาแล้วที่วันนี้ฉันจะต้องเป็นหน่วย sniper บังเกอร์นี้น่าจะใช้ได้แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โป้งโป้งเรียบร้อยอ้าวแม่งยิง อาร์ พี จี ใส่กูด้วยเดี๋ยวมึงเจอคนหนักกูไอชิบหาย